ว่ากันว่า เมื่อลมหายใจสุดท้ายดับลง หากหัวใจยังจมอยู่กับบาป ปลายทางของคนผู้นั้น จะไม่ใช่แสงสว่าง แต่คือขุมนรกที่มืดมิดตลอดกาล กลางดึกคืนหนึ่ง การชายวัยสามสิบเมาแล้วขับ รถของเขาพุ่งชนต้นไม้ใหญ่เสียงดังสนั่น ทุกอย่างมืดสนิท เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขากลับยืนอยู่บนถนนยาวมืดมิด รายล้อมด้วยหมอกหนา และเสียงกรีดร้องเบาๆลอยมาแผ่วๆ จากที่ไกลแสนไกล ที่นี่ ที่ไหนกัน การพึมพำก่อนจะตัดสินใจเดินไปข้างหน้า ทันใดนั่นเอง ประตูเหล็กขนาดยักษ์ปรากฏตรงหน้า อักษรเรืองแสงสีแดงเขียนว่า แดนนรก เงาร่างสูงใหญ่ในชุดดำ ปีกเทาเข้ม ก้าวออกมา ยมทูต เจ้าผู้ตาย จงตามข้ามา เสียงของมันก้องกังวาน ราวสะท้อนในอก การตกใจ รีบเถียงว่าเขายังไม่ตาย แต่ยมทูตเพียงชี้ไปที่พื้น เขาไม่มีเงาอีกแล้ว เสียงโซ่ลากดังกึกก้อง ยมทูตพาเขาผ่านด่านแห่งบาป ด่านแรก บาปโกหก ผู้คนถูกเย็บปากด้วยลวดหนา เลือดไหลไม่หยุด ด่านต่อมา บาปหลอกลวง ผู้คนถูกลากลงบ่อกรดเดือด ส่งเสียงกรีดร้องสะเทือนใจ และบาปฆ่า ปีศาจรูปร่างน่าสยดสยอง กัดกินร่างวิญญาณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีวันจบสิ้น เสียงร้องไห้ เสียงล่ามโซ่ เปลวไฟแผดเผา ทุกย่างก้าวของการเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ยมทูตหยุดตรงแท่นศิลาใหญ่ เบื้องหน้ามีหญิงคนหนึ่งยืนรออยู่ แม่ของเด็กที่การเคยขับรถชนจนพิการ เธอจ้องเขาด้วยน้ำตาแห่งความเจ็บปวด เจ้าจำได้ไหม ชีวิตที่เจ้าทำลาย ภาพในอดีตย้อนกลับทันที เสียงเด็กเกรียดร้อง เสียงรถชน เสียงหัวเราะของการที่เมามาย ทุกอย่างย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจเขา ยมทูตก้าวเข้ามาใกล้ นี่คือผลแห่งกรรม เจ้าจะต้องชดใช้ ทุกหยดน้ำตาในที่แห่งนี้ พื้นใต้เท้าแตกออกเป็นเหวเพลิง เขาถูกดูดลงไปในขุมนรก เสียงกรีดร้องของเขาดังก้องไปทั่วทั้งแดนมรณะ ไฟนรกลุกโชติช่วง ไม่มีวันมอดดับ เสียงโซ่ เสียงปีศาจ เสียงทรมาน กลายเป็นเพื่อนของเขาตลอดกาล นรกไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย มันรออยู่หลังความตาย และทุกบาปที่เจ้าทำไว้ จะเป็นตั๋วพาเจ้าลงไป เสียงของกลานก้องสะท้อนอยู่ในขุมนรก ไม่มีวันจบสิ้น